อ่ะไอโอมโดดเลย โดดไหนวะน่ะ เฮ้ย มันขี่เงินเหรอวะเนี่ยโคตรเท่เลย เอาไม่ได้ไปวงฟ้าเนี่ย มันไม่ถึงเนี่ย เอาละได้เลย ฟอร์มาสอ่ะเกาะสองระเบิด ก็พอได้อยู่ ไม่ได้หมวกสอง เอ้า ไอ้ห่ากูมาคนเดียวกันเนี่ย ไปวงฟ้าไม่รอกันเลยเว้ยเฮ้ยไม่รีบครับ สวย ที่อัปเกรดปืน โอเค VS 3เลย ทำ VS 3แล้วกัน วันนี้ คอนเทนต์ โอ้โหสวยจ้าที่อัพเกาะครับท่าน อ้าวโดนแล้วเฮ้ย อย่าเพิ่งตายนะ กำลังไปช่วยอะไรน้อง เรียบร้อยได้ไปก่อน เดี๋ยวไม่มีปืนรุด ยากว่ะเงี้ย เอา ไอ้โอ๊กโอ้โหงานเข้าแล้ว ไม่น่าไปช่วยแล้วล่ะเกมเนี้ย ชี้ถอยมา ไม่มีปืนลูดเลยเข้าไปช่วยไง ชุบรอเลยกลัวตายหมด ชุบรอเลยแล้วกัน ตายไหม หมายเลข3ชี้จะตายไหม อุ้ยมันไม่ตายเว้ยเฮ้ย ถอยมายังล่ะชี้เอ้ย ถอยมาโลดถอยมาโลด โอเค โอเค กูทำ3ได้เลยเว้ย ซื้อเลย800 บาท ถ้วน เอ้าจีดาวอีกแล้วกี่ดาวแล้ววะ โอเควีไอขั้น3หาที่สูงซุ่มก่อน อ้าวไอโอมไปอีกคนนึงวะเฮ้ย ไอโอมจะไปอีกคนนึงวะ ซุ่มไหนดีวะ เฮ้ยสวย สวยน้องชาย ทำดีชายนะ มีกี่ตัวเนี่ย โอเคที่ซุ่มได้สวยเลยแหละนะ เห็นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เอาโบ๊ะโบ๊ะขั้น3ไอ้น้อง อ้าวไอ้โอ๊ค ช่วยยังไงวะเนี่ย มีอีกไหมมีตัวอื่นอีกไหม ชุบกันได้ไหมนะเฮ้ย
Thanks.
ไม่ชุบได้อยู่ เอายิบหายแล้ว วงมา รอดไหมนะเฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
มีไหมมีไหม จะหนีมายังไงเนี่ยเฮ้ย ไม่กล้าไปเก็บตาล่าเลยวะ เรียบร้อย ผมต้องใช้สูตรเดิมชุบ ชุบทั้งตี้ทีนี้ ไหนดีวะ ไปช่วยดีไหมเนี่ย โอ้ยติด ไอ้เวรเลย ว่าจะไปช่วยซะหน่อยไอ้ห่า ไม่ไปละไม่ทันละชุบดีกว่า ชุบดีกว่าชุบไหนดีวะ ไหนตรงไหนใกล้ ไม่มีคน สุสานเลย เดี๋ยว ขอเก็บเลือดอีกหน่อย สวย แจม ใจเย็นให้บูบีบไปก่อน อ๋อคงไม่มีคนนะแถวนี้ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ย โอ้ย โดดยากจังวะ ทำเกมมันโดดยากจังวะ โอเค เออ บีบไปเลยวงนะ จะได้ไม่มีคนมาหา อย่าเพิ่งมีคนเด้อ โอเค ปั๊มเลย ยาเยอะเว้ย เรียบร้อย แจม สวย เอา โดน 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 ใครวะ ตายไหมกู เฮ้ย ยังมีคนอยู่แถวนี้ก่อนวะ ไหนวะ อยู่ไสวะ อุ้ย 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 กูแตก กูแตก อยู่ไหนของมันวะ อ๋อ เห็นแล้ว ผิดไปดีน้อง โอเค เวลาไปแล้วกู รวมตัวดีกว่า หาไม่ถึงอีก น็อกใกล้ๆอะนะ หมดแล้วมั้งยา ตายไปดิ ตายดิวะ เอ้ย มีตัวโหนสลิงมา โดน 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 บอก โอ้โห โดนหัวได้ไงวะ ฟุกแท้
Double kill.
ของค่อนข้างดีนะ ข้างบนตายยัง เอ้ย เอ้ย อะไรวะ อยากมีส่วนร่วมเหรอ ไหน ไม่ใช้นะ แบ่งให้ นี่ ยิงอยู่ตรงนั้นมันเลยเว้ย ขึ้นมาทีดิ โบ๊ะ โบ๊ะ เรียบร้อย แตก ขอรูดก่อน วอลมีน้อยจังวะ โอ้โห เฮ้ย โอเค สวย มีวอลให้เล่นไหม อ๋อ เล่นกันละ รูดไปดิ รูดไปหมดแม็กไป เอา ช่วยไม่ทันเลยแล้ว
Quadra kill.
ไหนวะ แค่ตัวเดียวเองเฮ้ย 2 ต่อ 1 โอเค สวย เป็นโดนไหม เอา ใช่ ก่อน แป๊บนึงนะ เอา อะไรวะ เนี่ย แล้วกูจะเดินทำไมเนี่ย ปะโถ นะ อื้อหือ นึกว่าไม่ได้อีก ไอ้เวร ลูกสองไม่เดียววะ เนี่ย เฮ้ย เรียบร้อย เจ๊ เรียบร้อย นี่ เจอสงครามระเบิด พกมาหลายยี่ห้อเว้ย มีหลายไซส์หลายขนาดมึง ต้องโดนมั้งเหรอวะ โดนไหม ป๋าขนาดนี้แล้ว ไม่โดนเลย ไอ้ห่า ไม่เป็นไร มีแถม นี่ นี่ ระเบิดมีเยอะครับ หมด ยังเหลืออีก เอาอีก ใช้ให้หมด ไหนก็เก็บมาแล้ว รูดไปดิ อื้อหือ อัดตัวคมคม ที่หนึ่งไปดิครับ